รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ เป็นแบบวินเทจนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล ICF-S5 นะครับ ตัวนี้รับ FM MW ก็คือ AM บ้านเรานะครับ NSB 1 NSB 2 นี่เป็นระบบน่าจะเป็นคลื่นของสากลเขานะครับ ตัวคลื่นสามารถหมุนได้นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ DC ได้นะครับ ทดสอบเรียบร้อย 4.5 โวลต์ลบในหูฟังเซลล์ปกตินะครับ มีช่อง สัญญาณ out นะครับ ก็คือ exit and นะครับด้านข้างนะครับ แล้วก็มีพวก AM Send Low High นะครับ มีข้างล่างข้างๆจะมีแบรนด์ให้เลือกก็คือ FM AM แล้วก็ SSB นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น tuner นะครับ ตัวนี้เป็นตัววินเทจ Made in Japan นะครับ Made in Japan ของแท้นะครับ ตัวนี้ซื้อไปแถมถ่านเบอร์ C ให้ 3 ก้อน ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดรังถ่าน แต่ไม่มีหลุดนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ แน่นมากนะครับ แจ้งตำหนิคือไม่มีฝาปิดรังถ่านแค่นั้นเอง แต่สภาพเครื่องสวย ตัวนี้เป็น area ก็คือเลื่อนกล้องเลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อนสัญญาณคลื่นเลือกได้ถึง 10 อย่างนะครับ AM นะฮะ คลื่นบ้านเราไม่รู้เป็นตัวไหนนะครับ อันนี้เป็นของญี่ปุ่นเขานะครับ ตัวหลักๆก็คือตัวนี้นะฮะ Precision นะครับ ฐานะไฟทุกอย่างติด อันนี้ทดสอบโดยการใส่ถ่านนะครับ ด้านหน้าจะมีโทนกับ volume เริ่มต้นนะครับ กดปุ่ม power เปิดเครื่องนะครับ สถานะไฟติดนะ หน้าจอหน้าปัด
แกคิดขึ้นไทย
อันนี้ volume นะครับ
ก็จะเป็นคนจัดการ operate ของการ
ทุกอย่างปกตินะครับ ทดสอบ AM อันนี้ AM นะครับ เลือกคลื่นได้ด้วยนะครับ เป็นหน้าปัดนะฮะเลือกหน้าปัดนะครับ
แสนสั้น
เวลาเจอคลื่นมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ โอ้โหโคตรเจ๋งเลยนะฮะ
ไป แล้วในบางลมหายใจก็
ต่อไป FM ก็เลื่อนขึ้นนะครับ พวก NSB นี่ไม่มีคลื่นนะ ไม่รู้คลื่นเป็นยังไง FM ได้ถึง 91.3 เมกะเฮิรตซ์นี่คือสุดๆเลยนะครับ
อ้อมใหญ่นาซาเรดิโอ
นี่คือ 91.3
FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ โทร
91.3 เมกะเฮิรตซ์นะครับนะสุดๆเลยนะครับ
081 6
91 ได้นะฮะ
M
แล้วแต่บางพื้นที่นะครับว่าคลื่นเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ช้างไทย มันก็เกี่ยวกับระบบ immune system เนาะ
กรุงเทพปริมณฑลก็เริ่มต้นประมาณ
ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย
87 เมกะเฮิรตซ์ประมาณนี้นะครับ
แล้วถ้าคุณเสริมอารมณ์ดีๆ สุขภาพดีๆแล้วควบคุมน้ำหนักตัวได้เนี่ยโรคอย่างอื่นไม่แทรกซ้อนเบาหวานความดันไม่มี
เสียงดีนะครับ
ผลของร่างกายมันดีขึ้นเนี่ย
เสาวิทยุตรงรุ่นเดิมๆเลยนะครับ
อาการก็ดีขึ้นตามลำดับถูกไหมคะ นอกจากการเสริมเติมด้วยแปะก๊วยนะคะ
ปิดเครื่องก็คือตัวนี้ปุ่ม power นะครับ โอเคครับ ขอจบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ